True Vision การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ โดยการสนับสนุนของหอแว่นกรุ๊ป ได้ดำเนินโครงการแว่นแก้ว โดยการให้บริการออกหน่วยวัดสายตาประกอบแว่นแก่เด็ก และผู้ยากไร้ ที่มีปัญหาสายตาผิดปกติ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นจำนวนกว่าแสนรายแล้ว แต่ยังมีผู้รอคอยความช่วยเหลืออีกกว่าล้านคนทั่วประเทศ
ผมเข้าใจนะครับ ตาของเราสองดวงคือเอ่อสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตนะครับ ฉะนั้นบุคคลที่เอ่อมีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับ เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ใส่แว่นดีๆนะครับผมสำหรับพวกเราที่พอจะมีแรงบ้างนะครับผมก็เอาแว่นที่เราไม่ใช้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นแว่นสายตาแว่นกันแดด แว่นอะไรก็ตามนะครับผม เอามาบริจาคในโครงการนี้ดีกว่านะครับ ถึงเราเอ่อไม่ได้ใช้เองนะฮะก็มีคนอื่นเอามาใช้แทนนะครับ ผมยังไงก็ช่วยๆกันคนไทยด้วยกันครับ รักกันดีกว่านะครับผม
ร่วมช่วยเหลือผู้ยากไร้โดยการบริจาคแว่นตาและเลนส์ได้ที่ กล่องรับบริจาคโครงการแว่นแก้ว หรือบริจาคเงินเข้าบัญชี โครงการแว่นแก้ว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สี่ สาม หก สี่ แปด สอง สอง และ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า โครงการแว่นแก้ว ให้แสงสว่างแก่ดวงตา ให้แสงสว่างแก่ชีวิต ด้วยรักและห่วงใยด้วยน้ำใจจาก True Vision